So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till
โดยวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้คือ เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ได้สร้างความสนิทสนมคุ้นเคย และสานสัมพันธ์อันดีในชั้นปีผ่านการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ร่วมกันในโครงการนี้ทำให้เกิดความรักและความสามัคคีกันในหมู่คณะ อีกทั้งยังเสริมสร้างแรงบันดาลใจ แนะนำแนวทางในการใช้ชีวิตและการศึกษาต่อไปในรั้วคณะเภสัชศาสตร์อีก 5 ปีข้างหน้า
No, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go.
ครับ ก็ตอนแรก ตอนเรียนจบ ตอนเรียนอยู่ปี5เนาะเรียนหลักสูตร5ปีนะฮะตอนเรียนอยู่ปี5ก็ต้องเลือกว่า จะไปทำงานที่ไหนใช่ไหมครับไปใช้ทุนเมื่อก่อนต้องรุ่นนี้ก็ยังใช้ทุนเนาะ ตอนนู้นแต่เมื่อก่อนนั้นต้องใช้ทุนทุกคนนะครับ การไปใช้ทุนเนี่ยก็มี option ว่าถ้าเกิดว่าใคร จะไปใช้ทุนเป็นอาจารย์เนี่ยก็ไม่ต้องไปจับฉลาก
นะครับ ให้กำลังใจน้องๆนิดนึงค่ะ
โอเคก็รู้ว่า ยากนะมันไม่ได้ความสำเร็จอะไม่ได้มาโดยง่าย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเดินไปแล้วหยิบแล้วจับเก็บขึ้นมาแล้วก็เป็นของเราไม่ใช่นะครับความสำเร็จในเรื่องของการเรียนเนี่ย รวมถึงความสำเร็จในชีวิตในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝ่าฟันและบากบั่น นะครับ ไม่มีอะไรง่ายจำไว้เพราะฉะนั้น เราต้องในระหว่างทางที่เราจะเดินไปเนี่ยจะต้องเจออุปสรรค ปัญหาอยู่เสมอๆนะครับ
This is the Vacation time. It's time to slow down your life. Time to take a rest and relax. Time to run away from painful facts. This is the vacation time.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวภวรันทรบุญเกิดนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจ้านาย เป็นตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ค่ะ สำหรับความรู้สึกนะคะที่มีกับโครงการนี้ใช่ไหมคะ ก็แยกเป็นสองส่วนแล้วกันเนาะ เป็นวันแรกที่เป็นวิทยากรมากับวันที่ไป ค่ายนะคะ วันแรกหนูรู้สึกว่าหนูได้รู้จักตัวเองมากขึ้นจริงๆค่ะ รู้สึกว่าได้รู้ว่า เอ้ย เรามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร คนอื่นมองเราเป็นยังไง เรามองตัวเองเป็นยังไง เรามองตัวเองในอีกอย่างน้อย7ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไง เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่เป้าหมายใน7ปีข้างหน้าของเราเนี่ย มันจะสามารถเป็นจริงได้ตามนั้นค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็น โครงการที่ดีมากๆเลย ทำให้หนูได้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นตรงค่ายนะคะ ตรงค่ายนี้หนูรู้สึกว่ามันทำให้หนูได้รู้จักแล้วก็สนิทกับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าหนูจะเรียนมาแล้ว1เทอมอะ หนูก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อ เรายังไม่ได้รู้จักทุกคนครบทุกคนนะ เราแบบ เอ้ย มีคนนี้ที่ เฮ้ย ไม่เคยเห็นหน้าเลย แต่ก็แบบ อ๋อ เขาก็อยู่คณะเดียวกันกับเรา อยู่ปีเดียวกันกับเรานะ ได้ลองทำกิจกรรม ได้ลองรู้จักเขา ได้ลองพูดคุยกับเพื่อนๆใน วงกว้างมากขึ้นค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ แบบคิดว่ารู้สึกรักเพื่อนร่วมรุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็กิจกรรมนะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่หนูชอบเนี่ย หนูชอบคาราโอเกะตอนคืนแรกค่ะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้หนูได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง รู้สึกว่าแบบได้สนิทกับเพื่อนมากยิ่งขึ้น ได้แบบ เอ้ย เห็นคนนี้ในอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นแฮะ อะไรอย่างเงี้ย ได้เห็นเพื่อนแบบ ทุกคนแบบจอยไปด้วยกัน ถึงคนขี้อายอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้ออกมาเต้นหน้าเวที แต่เขาก็เต้นกันอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าหลายๆคนได้รีแลกซ์ ได้จอย ได้เป็นแบบ การปลดปล่อยความเครียดหลังจาก week ที่หนักหน่วงของ final นะคะ ก็รู้สึกว่าชอบกิจกรรมนี้มากๆ ประทับใจมากๆค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็อยากให้มีจัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับพลอยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าความประทับใจเกี่ยวกับโครงการ Move Your Step ให้ฟังกันนะครับผม อย่างแรกเลย ความรู้สึกหลังจากได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ สิ่งที่ผมรู้สึกเนี่ยคือผมรู้สึกสนุกเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังได้ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในรุ่นมากขึ้น ได้ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน แถมยังได้นอนด้วยกันตั้ง1คืนด้วยครับ ต่อมาเนี่ยกิจกรรมหรือช่วงเวลาที่ประทับใจที่สุดในค่ายนี้ กิจกรรมที่ผมประทับใจมากที่สุดเนี่ยก็คือ กิจกรรมฐานประจนภัยไปกับโชว์ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้เราได้ไปเล่นฐานต่างๆ ทั้ง 4 กับเพื่อนๆในบ้านของตัวเองครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผมเนี่ยได้สนิทกับเพื่อนๆในบ้านของผมมากขึ้นอีกด้วย แถมยังได้เล่นกิจกรรมสนุกๆด้วยกันอีก ขอบคุณครับ
This is the vacation time.